สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ครูจะมาบอกนะคะว่าเคล็ดลับนะคะในการที่เราอยากที่จะลิงก์กับสรรพากรให้มันถูกต้องนะคะ เมื่อใดนะคะ มีคนนะคะโอนเงินมายังบัญชีกิจการเรานะคะ เราเป็นผู้ขายสินค้าถูกไหมนะคะ เรามีรายได้นะคะ แล้วมีคนโอนเงินมาให้เราเนี่ยนะคะ อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้สรรพากรตรวจนะคะหนึ่งนะคะ ตัวนี้สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารเป็นชื่อใครนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราบอกว่าเรามีรายได้นะคะ แล้วก็สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ เป็นชื่อคนนู้นคนนี้โอนเงินมาให้เรานะคะ แล้วเราอ่ะไปเปิดบิลเป็นชื่ออีกแบบหนึ่งนะคะ ให้กับลูกค้า แต่ว่าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ ให้ลูกค้าโอนเงินมานะคะ กลายเป็นชื่อคนอื่นไปซะงั้นนะคะอ่ะนะคะ วันนี้นะคะครูมีสองลูกศิษย์ในคอร์สนะคะ เรื่องของชื่อนั้นสำคัญเช่นไหนนะคะ ใครอยากที่จะตามมาเรียนวิธีนะคะ เทคนิคในการที่เราจะเริ่มต้นนะคะ ในการที่เราจะวางแผนกิจการเรา ระหว่างสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ กลัวสรรพากรจะมาตรวจนะคะ หรือนะคะ เรากลัวสรรพากรจะมาตรวจสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ และเราก็ออกบิลให้กับลูกค้าไม่เป็นเลย ออกบิลก็ไม่เรียบร้อยนะคะ ใครอยากจะรู้เทคนิควิธีนะคะ ไม่อยากให้สรรพากรมาตรวจนะคะ สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารเขามาตรวจแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้เขามาตรวจบิลด้วย ซึ่งเราออกไม่เรียบร้อยนะคะ ตามมาเรียนคอร์สพิชิตภาษีแบบสั่งได้กับครูรัศมีได้เลยค่ะ ครูจะมาบอกเทคนิค how to ต่างๆนะคะ ว่ามันควรที่จะเริ่มต้นยังไงนะคะ เงิน สี่ร้อย ครั้งหรือเปล่า เงิน สอง ล้านหรือไม่ในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็จำนวนเงินคนที่โอนตังมาให้เราเนี่ยถึง สามพัน ครั้งหรือเปล่านะคะ กรณีพวกนี้นะคะ ธนาคารจัดส่งข้อมูลแบบนี้ให้กับทางสรรพากรไปอยู่แล้วแหละนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ สรรพากรอ่ะเขามีวิธีการตรวจนอกจากธนาคารจัดส่งข้อมูลให้กับสรรพากรนะคะ เขาตรวจจากบิลพวกนี้แหละนะคะ บิลที่เราออกให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าแบบนี้เขาตรวจกันมานานแล้วแหละนะคะ ตรวจฝั่งของผู้ซื้อสินค้าจากเราก่อน เรามีรายได้ไงเราไม่รู้นะคะ เขาก็ตรวจฝั่งคนที่เป็นคนจ่ายเงินนะคะ แต่เราเป็นผู้ขายสินค้าเราโดนไปด้วยนะคะ พวกนี้ออกมานานแล้วออกมาก่อนที่กฎหมายจะบังคับนะคะ ให้ธนาคารจัดส่งข้อมูลให้กับสรรพากรซะอีกนะคะ แสดงว่า เคล็ดลับ ก่อนที่สรรพากรจะมาตรวจนะคะ เขาเอามาจากไหนว่าเรามีรายได้นะคะอ่ะมาจากนี้เลย บิลต่างๆที่เราออกให้กับลูกค้า ชัดเจนไหมนะคะ แล้วอันที่สองที่เพิ่งตามมาร้อนแรงเมื่อสองปีนี้เลย ตรวจจากสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่เราให้กับลูกค้าไว้อ้าวเราไม่ใช่เป็นคนค้าขาย เรามีพ่อแม่โอนเงินมาให้ พี่น้องโอนเงินมาให้ เพื่อนโอนเงินมาให้ เราเป็นเท้าแชร์ เราเป็นลูกแชร์ เราเป็นต่างๆมากมายเลย เราจะต้องเสียภาษีไหมเนี่ย ถ้าเกิดธนาคารต้องจัดส่งข้อมูลแบบนี้ให้กับทางสรรพากรจริงๆนะคะอ่ะใครอยากรู้ มีคนอยากรู้ไหมนะคะเดี๋ยวคุณสมีจะมาบอกนะคะว่าจริงๆแล้วน่ะเรามีเกณฑ์ที่เราจะบอกสรรพากรได้นะคะเราก็ทำสมุดรับจ่ายเลยว่า รับจ่ายของเราปีที่แล้วอะนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใครโอนตังมาให้เราบ้างอ่ะครูพูดถูกไหมนะคะไปแงะจาก statement เลยว่าเฮ้ยไอ้ที่โอนอ่ะสี่ร้อยครั้งเปล่าสองล้านบาทหรือไม่นะคะอ่าเนี่ยคือวิธีการแก้สำหรับคนที่กลัวสรรพากรจะมาตรวจนะคะแล้ว มันไม่ได้ค้าขายจริงๆเป็นเท้าแชร์ต้องโดนไหมครูนะคะเป็นเท้าแชร์โดนเถอะนะคะครูก็ไม่อยากให้แบบว่า ไปแบบผิดเสียภาษีนะคะเพราะเดี๋ยวไปโดนเรื่องของประวัติย้อนหลังเพราะเขาตรวจว่าเท้าแชร์มันต้องกี่วงสามวงไหมนะคะคนที่เป็นเท้าแชร์ใช่ป่ะสามวงนะคะแล้วก็งวดแต่ละครั้งห้ามเกิน สามแสน บาท ห้ามประกาศออกสื่ออ่ะนะคะบางคนเกินสามวง งวดแต่ละครั้งมีคนโอนเงินมาให้นะคะเกิน สามแสน บาทแล้วเล่นแชร์ออนไลน์มันมีการสื่อโฆษณาชัดเจนนะคะอ่ะตรงนั้นนอกจากจะโดนสรรพากรตรวจสอบเรื่องของข้อมูลในบัญชีเงินฝากธนาคารแล้วนะคะยังโดนผิดพระราชบัญญัติการเล่นแชร์ของบุคคลธรรมดาอีกนะคะอ่ะกรณีนี้นะคะครูรัศมีก็เตือนไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่อาชีพสุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดบุคคลธรรมดาทั่วไปเล่นกันแบบในพี่น้องในพนักงานออฟฟิศนะคะในหมู่บ้าน <laughs> เล่นไม่เกินสามวงนะคะแล้วก็เงินเนี่ยต่องวดไม่ถึง สามแสน บาทนะคะเราไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาอลุ่มอล่วยนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นเท้าแชร์คนที่เป็นลูกแชร์โดนไหมนะคะลูกแชร์ได้รับดอกเบี้ย โดนแน่นอนสี่สิบวงเล็บสี่นะคะมันก็จะมีวงเล็บบอกว่าวงเล็บสี่เอ่อวงเล็บดอกเบี้ยนะคะมันจะมีหมวดกขออะไรอย่างนี้อยู่นะคะแต่คุณเน้นนะคะว่าคนที่เป็นลูกแชร์ได้ดอกเบี้ยเยอะๆนะคะจะต้องเสียภาษีในหมวดสี่สิบวงเล็บสี่ด้วยนะคะมีเงินได้พึงประเมินระบุชัดเจนค่ะนะคะแล้วนะคะดอกเบี้ยนี้เป็นดอกเบี้ยที่เสมือนแต่งตั้งตัวเองเป็นธนาคารอีกนะคะระวังนะคะจะโดนในเรื่องของภาษีธุรกิจเฉพาะไปอีกนะคะอันนี้เป็นเกณฑ์ที่ให้ไว้สำหรับคนที่เป็นลูกแชร์เล่นหลายวงปีปีหนึ่งได้ดอกเบี้ยจากแชร์เนี่ยหลายวงมากแล้วก็นะคะระดับหลักล้านนะคะก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าข้อมูลแบบนี้สรรพากรเขาตรวจอยู่แล้วนะคะแล้วนะคะที่ยังสงสัยอยู่ว่าครูคะ ตกลงแล้วสรรพากรเนี่ยเขาตรวจจากแบงก์หรือว่าเขาตรวจจากบิลพวกนี้คะครูนะคะบิลพวกนี้นะคะก็เป็นบิลข้อแรกเลยที่สรรพากรเขาตรวจอยู่แล้วนะคะเขาตรวจฝั่งของผู้ซื้อหรืออาจจะตรวจฝั่งของผู้ขายนะคะโดยที่เราก็นั่งรอชิวๆนะคะรอให้เขามาตรวจนะคะยังไงนะคะไม่ว่าเราจะรอสรรพากรมาตรวจอันนี้หรือเราจะรอสรรพากรมาตรวจอันนี้นะคะยังไงนะคะ อย่านั่งรอเลยถ้าเราทำให้มันถูกต้องนะคะตรวจอันนี้ก็ได้นะคะหรือจะตรวจอันนี้ก็ได้นะคะเราเพียงแต่เราจะต้องเตรียมว่าเราจะต้องมีรายได้แล้ว step แรกเราจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามนะคะอันนี้ครูก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะเรื่องของเบี้ยปรับเงินเพิ่มเลยเพราะว่ามันโดนย้อนหลังบางคนไม่รู้จริงๆนะคะไปให้ทางสำนักงานบัญชีทำบัญชีให้ก็ได้นะคะหรือว่า รีบไปติดต่อสรรพากรว่าเอ้ยเงินมันถึงล้านแปดนะคะ อย่างที่ครูเจอเคสหลายเคสนะคะ เงินถึงล้านแปดแล้วก็โดนในคดีเรื่องของฝั่งของคนที่โอนเงินมาให้ แต่ตัวเขาเป็นผู้ขายนะคะ เขาเลยโดนไปด้วยเพราะว่าฝั่งที่โอนเงินมาให้อะไม่ได้เสียภาษีเขาก็ย้อนกลับนะคะ มาถึงฝั่งของคนที่รับเงินนะคะ ก็ไม่ได้เสียภาษีเหมือนกันนะคะ โดนไปหลายกระทงเลย ย้อนหลัง สาม ปีนะคะก็อันนี้ก็น่าสงสารมากเลยนะคะ วันนี้นะคะครูก็มาบอกไว้นะคะว่าใครนะคะที่ยังนะคะตะกิดตะขวงใจอยู่ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี จะเอายังไงกับกิจการเราดีนะคะ แล้วชื่อนั้นสำคัญชะไหนนะคะ กรณีที่ครูจะให้ไว้นะคะสำคัญตั้งแต่ว่าเราจะให้ใครเป็นผู้มีรายได้เลยแหละ เราจะเปิดบิลแบบนี้ยังไงนะคะ แล้วก็เราจะไปเอาอะไรไปยื่นเสียภาษี เอาเงินใครไปยื่นเสียภาษีดี ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบทั้งแฟนทั้งพ่อเราเราให้เลขที่บัญชีนี้ให้กับลูกค้าเรานะคะ แล้วเราจะเอาเงินอะไรไปเสียภาษีดีนะคะ ใครอยากรู้นะคะ ก็ตามมาถามครูได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนไปยื่นเสียภาษีกันให้เรียบร้อยนะคะ จะหมดแล้วอีกประมาณสักสองวีคกว่าๆรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีที่แล้วนะคะ ใครนะคะยังไม่ได้ยื่นนะคะ มาบอกครูรัศมีได้นะคะ มาปรึกษาครูได้นะคะ ครูเก็บเงินหรือไม่นะคะ บางคอร์สบางครั้งบางคนครูก็ไม่ได้เก็บเงินนะคะ แต่ใครอยากเรียนรู้จริงๆ ว่าอยากจะเริ่มต้นและอยากจะทำให้มันถูกต้องแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ครูมีคอร์สมาบอกนะคะ ก็ให้ส่วนลดนะคะสำหรับคอร์สพิชิตภาษีแบบสั่งได้นะคะ วันนี้นะคะยังอยู่ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แคปหน้าจอมาแล้วก็มาบอกครูนะคะ และใครอยากให้ครูเป็นพรีเมียมโปรแกรมให้นะคะ ปรึกษาปัญหาธุรกิจได้นะคะกำลังจะเข้าสู่ระดับล้านแปดแล้ว ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีกับกิจการเรา จะไปจดบริษัทจำกัดเลยดีไหมหรือว่าจะไปจดแวตก่อน หรือว่าจะไปเสียภาษีขายก่อนดีคะครูนะคะ หนูไม่รู้จริงๆนะคะอ่ะมาปรึกษาครูได้นะนะคะ ในคอร์สพรีเมียมโปรแกรมค่ะ แล้วก็คอร์ส private coaching ค่ะ ครูรัศมีก็ให้คำปรึกษากับทุกคนอยู่นะคะ มาลงเรียนกันนะจะได้รู้ภาษีนะคะ แล้วก็จะไม่โดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ control ตรงนี้ไว้ เรา control แต่กำไรแต่เราเราไม่ได้ control ค่าใช้จ่ายเบี้ยปรับเงินเพิ่มไว้นะคะ ใครเป็นเจ้าของกิจการ อยากจะรู้ว่าภาษีเริ่มต้นนะคะ step หนึ่ง สอง สาม จะต้องเริ่มอะไรบ้างนะคะ และใครนะคะวันนี้นะคะอยากที่จะปรึกษาครูนะคะ ก็มาปรึกษาได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ทุกคนอย่าลืมเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่พอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไรก็มาแชร์บอกต่อความรู้นะคะ ให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะ จะได้มีความรู้ผ่านพ้นช่วงโควิดไปด้วยกันนะคะ รู้ภาษีสักนิดสำหรับเจ้าของกิจการ มีความหมายแน่นอนค่ะ เพราะว่า control กิจการได้นะคะ แล้วไม่ขาดทุนแน่นอนค่ะสำหรับคนที่รู้ภาษีนะคะลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์บอกต่อความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ